สวัสดีครับอยู่ในช่องคุณพ่อการ์ดไฟอีกครั้งนะครับ เย่ก็วันนี้ Vanguard WillDress นะฮะ ตอนที่ สิบสอง นะครับ ก็จะเป็นตอนสุดท้ายของซีซั่นสองแล้วนั่นเองเนาะ ก็เป็นอีกตอนหนึ่งที่คิดไว้แล้วว่ามันต้องจบอย่างนี้นะ เพราะว่ามัน เออ มันค่อนข้างจะแน่นอนอย่างนะว่ามันไม่มีทางที่จะสู้ทันแบบครบทุกคนจนถึงจบซีซั่นนะ ก็จะเป็น คู่สุดท้ายของซีซั่นนี้จะเป็นดันจิเจอกับมิจิรุอีกครั้งหนึ่งนะครับ ซึ่งมันย้อนอดีตมาให้ดูนะว่าเออไอ้ดันจิเนี่ยมันแพ้คาบ้านเลยนะ มันแพ้คา แมรี่โกอาราวเลยนะว่าแพ้แพ้หลุดลุยน่าจะจากที่แพ้ครั้งนั้นแล้วมั้ง แล้วดันจิถึงจะมามีสกอร์ชนะรวดได้นะ เพราะว่าดูทรงเราเพิ่งจะไม่นานเนาะ ก็ได้มาเจอกันสักทีนะฮะ ก็ ซีซั่นนี้พูดตามตรงเลยเอาโดยรวมนะ เป็นซีซั่นที่คุณพ่อดู โอ พี ทุกตอนเลยคือ ถึงแม้มันจะซ้ำๆซ้ำๆเหมือนเดิมนะ เปลี่ยนนิดนึง นิดเดียว เปลี่ยนครั้งเดียวตอนที่ไอ้ต้นไม้ออกมากับไม่มีต้นไม้เนาะ ก็ เป็น โอ พี ที่ ที่ดูสนุกอะแบบ เออ มันเป็น โอ พี ที่ดู ดูแล้วเรื่อยๆ มันเป็นอะไรนะ ไอชอบที่บูทมากลิ้งไปกลิ้งมานะ แล้วก็ การ์ด unit อะไรตัวมาบินไปสู้ไปสู้มาค่อนข้างจะ เท่นะ โดยเฉพาะตอนที่บรูซกับเนอร์มาน่า สู้กันนะ แบบเออ ไม่ใช่เนอร์มาน่าสิเวลีน่าสู้กันนะ แบบโคตรเท่นะ อารมณ์การ์ตูน ชุดเกราะใส่เกราะโชเนนต่อยกันเนาะ ก็ตอนที่อ่าดันจิสู้นะ ก็มีการ ส่งข้อความมาหายูยูนะ เออว่าดันจิสู้อยู่น่าจะเป็น น่าจะเป็นน้องหมาไลกะส่งมาให้เนาะ ก็การต่อสู้ค่อนข้างจะมันมันแบบคือมันมากเป็นการ์ดไฟแมตช์ที่มันสุดๆนะ ซึ่ง อ่าผลประโยชน์ทั้งหมดที่คุณพ่อจะยกให้คือคนพากย์ดันจินะ ก็คนเพื่อนคุณพ่อบอกว่าเป็นคนพากย์ของ โจซุเกะโจสตาร์นะ ก็น่าจะเป็นจากโจโจใช่ไหม ก็ พากย์สุดยอดมากคือโอเคเลยอะ่ะ เพราะว่าส่วนหนึ่งอ่ะส่วนส่วนใหญ่ของของของตอนนี้เลยคือเสียงพากย์ดันจิอ่ะมันสุด มันถึงไง คือตอนที่ดันจิมันตะโกนมันสะใจมัน overaction อ่ะ แล้วมันถึงไงมันเลยทำให้ ไม่ดูตลก แล้วถ้าแบบถ้ามันไม่ถึงมันจะดูตลกแม้ระหว่าง action กับเสียงมันจะดูตลกเกินไปแต่นี่คือแบบมันถึงทุกอย่างมันถึงหมดอ่ะ มันก็เลยมันมากๆเนาะก็ เริ่มมาก็เหมือนปกตินะสำหรับคนเล่น clan soul charge นะ charge charge trigger จั่วเนื้อนะฮะก็ อันนี้ไม่ได้ต่างกันนะแต่ต่างกันตรงที่ชาร์จเป็น over trig ทั้งคู่นะครับก็ การันตีว่า ตอนนี้จะไม่มีการจบแบบชนะ over หรือรอดจากอ่า final over ได้เนาะก็ ก็โอเคแหละ แต่ก็ ที่คุณพ่อเดาไว้ก็ค่อนข้างจะค่อนข้างจะถูกเรื่องที่มิจิรุมันมันไม่อยากจะออกไปข้างนอกแล้ว เพราะว่ามันบอกว่า มันเป็นคนบ้าต่อสู้ใช่ไหมก็อย่างที่เห็นนะมันค่อนข้างบ้าต่อสู้ทำให้ตื่นมาก็จะสู้ ไม่นอนเพราะอยากเพราะอยากจะสู้ผมก็เลยไม่นอน อยากจะเล่นตีการ์ดก็เลยไม่นอนทำให้ข้าวปลาก็ไม่กินทำให้ร่างกายไม่ไหวนะซึ่งถ้ามันอยู่ในเนี้ย มันสามารถทำได้ทุกอย่างเลยที่ไม่ต้องนอนไม่ต้องกินข้าวไม่ต้องทำอะไรทั้งสิ้นนะก็เหมือนที่คุณพ่อบอกมิจิรุน่าจะมีแฮปน่าจะ happy มากๆในการที่จะเป็น เอ ไอ หรือการที่จะมาอยู่ใน อ่าโลก virtual นี้เนาะ ก็ดันจิก็พยายามเตือนสตินะแบบอ่าแล้ว แล้วถ้ามาเนี่ยแล้วแล้วแล้วคนที่อยู่ทางนู้นจะทำยังไงเนาะก็ ไม่ได้สนนะมิจิรุก็บอกว่าก็ช่วยไม่ได้นะก็ ยังไงดีล่ะมิจิรุมันก็เหมือนกับเหมือนกับคนคลั่งการ์ดอะคือไอซีซั่นทั้งตั้งแต่ Overdress มาก็คือจะมีคนคลั่งการ์ดอยู่เรื่อยๆนะก็อย่างคนแรกเปิดประเดิมมาด้วยโทยะ คนนู้นคนนี้เนาะ ก็ เหมือนเดิมอ่าดันจิก็เล่นสาย อ่า Women's Blues นะก็มิจิรุก็จะเล่น Jewel ดาจิเวลมาร์คนะฮะ ก็ มิจิรุชนะดันจิตลอดไม่เคยแพ้ดันจิเลยนะแบบทำให้ ดันจิมาในฐานะผู้ท้าชิงนะครับ ก็ อืม ยังไงดี เป็นอีกตอนหนึ่งที่ เอ่อ ตีการ์ดกันมันอย่างที่บอกนะ แล้วก็ไอ้เจ้า มิจิรุมันค่อนข้างจะอ่านเกมดันจิออกนะ โดยการตีกัก dam โดยการตีไม่ให้ dam เยอะ แล้วก็เก็บบอร์ดไปเรื่อยๆนะ ซึ่งดันจิมันใช้เวอร์แมนส์แล้ว เวอร์แมนส์มันดีตรงที่มันเร็ว มันเร็วคือแบบเร็วเลยอะ่ะ ขึ้นสองอ่า ขึ้นเกรดสามแรกปุ๊บ มันสามารถ อิคิสบาร์หรือไอ้ Final Burn ได้ ไอ้ Final Blast ไอ้ Final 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 อะไรวะ ลืมไปซะอ้าวลืมไปซะงั้น อ๋อ Final Rush เออ <laughs> Final Rush นั่นแต่ turn แรกให้มันเร็วเร็วมากๆนะ ซึ่งมิจิรุมันก็เหมือนเดิมนะ มัน มันไอเนี่ย ไอ ไอ มันสามารถใส่มาสได้เลย แต่ว่ามาสมันไม่ไอตัวดาจิวมาสมันไม่มี skill Overdress นะ ก็นั่นแหละ อันนี้คุณพ่อบอก มันทำให้ deck มันดูอ่อนลง แต่ว่ามันขึ้นเป็น top tier เพราะว่าคุณพ่อไม่ได้เล่นญี่ปุ่นคุณพ่อเลยไม่รู้ว่าของ sub หรืออะไรพวกนี้มันดีแค่ไหน แต่ว่าคุณพ่อพูดถึงในใน แค่ตัวเกรดสามมันนะว่า คุณพ่ออยากให้มันมี skill Persona บ้างเหมือนตัวอื่นเขาเนาะ อืม แล้วก็ไล่หวดนะ ซึ่ง แบบดันจิมันค่อนข้างจะเตรียมการมาดีนะ คือ Final Rush แล้วมันก็ใช้ตัวด้วย skill ของเกรดสองตัวใหม่ของมันทำให้มันเก่งมากๆนะ แล้วก็ไล่หวดเลย ตีแรงๆทุกเลนและสี่ wave นะครับ ก็ ก็ถือว่าทำได้ดีดีมากๆนะแต่ว่าโดนดาจิเวลสวนมานะด้วยการกัก dam นะฮะไม่ให้ dam ดันจิเล่นนะ บึ้มบอร์ดแล้วไม่ให้ dam ทำให้ ดันจิต้องเปลี่ยนทีเล่นนะโดยการใส่อ่า ดาจิเวลเข้าไปใน deck นะแล้ว ride เป็นดาจิเวลแบบทำให้ มิจิรุอึ้งนะคือแบบอึ้งจริงเพราะว่า ปกติโอเวอร์เดรส ตั้งแต่เริ่มเรื่องมาคือ แทบไม่มีใครใส่เป็นสายรองหรือตัวรองเลยเพราะว่ามันสามารถการันตี ride เกียร์สามได้อยู่แล้วคุณจะใส่เป็นตัวรองทำไมในเมื่อถ้า ride เกียร์สามตรงชื่อมันจะมีการมันจะมีไอ้ persona ride แล้วจะได้บวกแถวหน้าหมื่น และได้จั่วคืนหนึ่งด้วยโคตรจะคุ้มซึ่งการที่จะ ride นอกสายอ่ะมันเป็นแบบ โคตรเซอร์ไพรส์ของของจักรวาลภาคดีมากๆนะฮะก็ ก็มีมีมแซวว่าทำไมดันจิแทนที่จะ ride เป็นดาจิเวลทำไมไม่ใช้ตัวไง dam นะก็ คุณพ่อคิดว่ามันน่าจะ ถ้าใช้ตัวไง dam ข้อแรกมันไม่เท่นะข้อสองคือ อ่าดันจิมันน่าจะ น่าจะเอามาเซอร์ไพรส์เพราะว่าเห็น มิจิรุมันเปลี่ยนไปเล่นเหมือนกับเหมือนกับเอาร่างดีมาตีกับร่างชั่วนะก็ ก็ก็ใช้ soul blast แล้วก็ไล่หวดเขาเหลือเกตเหลือพลังเหลือหนึ่งคือไทท่าเดียวกันสู้กันเองนะครับแล้วก็ ไม่ได้ ไม่ได้ ไม่ได้เปลี่ยนเป็นอะไรเป็นบลูส์ด้วยแล้วก็สู้ไปสักพักหนึ่งก็อย่างที่เห็นนะครับอย่างที่ได้ดูกันเนาะว่า อ่า ในโลกมันกะในโลก เอ ไอ มันกลายเป็นสีแดงนะซึ่งมิจิรุว่ามันเริ่มมีการ blip เริ่มมีการแบบเหมือนกับ glitch ขึ้นมานะว่าแบบกึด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 ขึ้นมานะก็ แรมมันก็เลยเตือนว่า อยู่นานเกินไปนะตอนนี้ เอ ไอ มันตรวจจับเจอแล้วนะอยากให้ออกมาไม่งั้นเนี่ยอันตรายอันตรายเกินไปนะซึ่ง ดันจิมันจะออกแต่มิจิรุมันบอกว่า จะออกได้เหรอนี่คือแบบไฟนี้มันคือมันมากๆแล้วนะมันสนุกขนาดนี้แล้วอะแล้วถ้าไม่มีคนแพ้ไม่มีคนชนะจะยอมออกไปได้เหรอซึ่งแบบ ดันจิมันมันข้างการ์ดมันบ้าจี้อะมันก็อยู่ต่อนะฮะซึ่ง อ่า final turn ของดันจิคือมัน ใช้ skill ของ ดาจิเวลนะเอา top deck สองใบยัด soul นะครับถ้าเป็นเกียรติต่างกันจะได้จั่วหนึ่ง แล้วมันจั่วเป็นเป็นครั้งแรกคือแบบคุณพ่อไม่เข้าใจว่าทำไมไม่มีใครว้าวเหมือนคุณพ่อนะที่ดันจิมันบอกว่ามาแล้วร่างอวตารของฉันนะคือแบบ คุณพ่อกรี๊ดกรี๊ดอยู่คนเดียวนะคือสี่ซีซั่นตั้งแต่ Overdress หนึ่งถึงตอนนี้เป็นครั้งแรกที่มีการพูดว่าร่างอวตารของฉันนะคือแบบ ทำไมไม่กรี๊ดกันนะ ไม่กรี๊ดกันเลยเหรอคือสี่สี่สองปีกว่าเลยนะสามปีนะที่ไม่มีใครพูดว่าโอเรโนบูชินเนี่ย แบบโอ้ยตายคุณพ่อกรี๊ดอยู่คนเดียวนะก็นั่นแหละเท่มากนะก็เลยกลายเป็นยืนข้างด้วยบลูสแล้วก็ยืน van ด้วยดาจิเวลไล่หวดไปที่ มิจิรุนั่นเองนะครับ ซึ่งมิจิรุเป็นเป็นเป็นการชนะครั้งแรกของดันจิที่ชนะมิจิรุนะคือแบบโคตรมัน เป็น fight ที่มันมากๆยี่สิบนาทีที่ที่การ์ดไฟแล้วไม่เบื่อแบบไม่เบื่อเลยอ่ะ ก็ หลุดออกมา หลังจากสู้เสร็จก็ได้คุยกันนิดนึงนะฮะแล้วก็ ดันจิยังจะพูดไม่ครบไม่หมดแล้วก็ยังเหมือนกับมิจิรุยังฝากฝังยูยูฝากฝังพวกไรกะให้ดันจิดูแลนะเพราะว่า เพราะว่า สิ่งที่เป็นไปไม่ได้นะทำจะทำจะไปสู้ยูนิฟอร์เมอร์ให้ได้นะก็ ทำให้ดันจิจะไปสู้ปกป้องพวกยูยูจากพวกยูนิฟอร์เมอร์ด้วยแล้วก็สู้กับยูนิฟอร์เมอร์ให้ได้นะก็เป็นคำเหมือนกับสั่งเสียสุดท้ายนะฮะซึ่งแซมมันบอกว่าแซมเป็นคนถอดล็อกเอาท์ดันจิออกมาแล้วก็ มิจิรุแซมมันบอกตั้งแต่แรกแล้วว่ามิจิรุอ่ะอาจจะโดน เอ ไอ ควบคุมร่าง ซึ่งถ้าไปฟังที่ ที่ในฝั่งของ ของจินกิที่ตอนมาเยี่ยมมิจิรุเพราะว่ามิจิรุยังไม่ตายมิจิรุไปอยู่ ไอ ซี ยู อืมจินกิมันคุยกับ เอ ไอ บอกว่าทำไมไม่ช่วยทำไมถึงไม่ช่วยออกมา เอ ไอ มันบอกว่ามันเตือนแล้วแต่มิจิรุไม่ฟังซึ่ง คุณพ่อคิดว่าแซมอ่ะมันแค่เดาเฉยๆว่า ว่า เอ ไอ มันจะมายึดร่างซึ่งคุณพ่อเดาเดาว่าไม่น่าจะใช่ เพราะว่า คุณพ่อคิดว่า เอ ไอ มันน่าจะเตือนมิจิรุไอ้ที่ปิ๊บอะไอ้ที่มัน flip อะที่มัน flip flip ที่มัน glitch อะ คุณพ่อคิดว่า เอ ไอ มันพยายามจะ log out ให้ให้ให้มิจิรุแต่มิจิรุไม่ยอม log out ก็เลย ก็เลยวูบและโคม่าเลย หลังจากแข่งเสร็จเนาะแล้วก็เห็น จริงๆด้วยเหมือนกับที่หลายๆคนบอกตอนแรกว่าชายในผ้าคลุมตอนเปิดซีซั่นแน่นอนว่ามันเป็นซาคุนะซึ่ง กลายเป็นคนข้างการ์ดคนใหม่ วี สาม นะฮะก็ ก็ต้องรอดูซีซั่นหน้านะว่าซาคุในบทตัวร้าย หรือเปล่าจะเป็นยังไงเนาะแล้วก็ พวกไรกะกับดันจิจะกลับมาญี่ปุ่นแล้วซีซั่นหน้าน่าจะได้เป็นการ Blackout and Alter วี เอส อ่า Uniformer แบบจริงจังเต็มตัวสักทีนะครับ ก็ ข่าวมิจิรุว่าเข้า ไอ ซี ยู ก็ ไปทั่วโลกนะดังทั่วโลกทั่วญี่ปุ่นนะครับใครๆก็รู้เนาะ แล้วก็จินกิก็บอกว่าถอยไม่ได้แล้วนะเพราะว่า ตอนนี้ ทุกอย่างครบหมดแล้วนะก็ซีซั่นหน้าน่าจะเป็นการจบ arc จบบทของ Uniformer สักทีเนาะก็ นึกว่าจะจบตั้งแต่ซีซั่นนี้นะซึ่งไม่ไหวนะเพราะว่า ถ้าถ้ามันขมวดจริงๆอ่ะไอ้สามตอนแรกอ่ะที่มันทะเลทลายเล่นๆ สามสี่ ตอนนี่คือขมวดออกไปให้มันเหลือสักสองตอนแล้วยัดอีกสองตอนมาก็น่าจะไหวนะแต่ว่า มันน่าจะกะเอาเอาเอาหนักๆซีซั่นหน้าทีเดียวเลยเนาะ ก็ จบไปกับซีซั่นนี้นะคือแบบโคตรหนุกนะคือ ซีซั่นเนี้ยเอาจริงๆนะเป็นซีซั่นที่คุณพ่อคิดว่าตีการ์ดกันมันมากๆอ่ะแล้วก็แบบ แนะนำคุณพ่อก็แนะนำให้หลายๆคนดู WillDress เยอะมากๆนะ คือแบบไม่ต้องดูโอเวอร์ก็ได้ แค่รู้รู้เหมือนกับดูการ์ตูนมาเวลดีซีอ่ะแค่รู้ว่า คนนี้คือใครเล่น deck อะไร เคยทำอะไรมาบ้าง พอ <laughs> แล้วข้ามมา WillDress เลย WillDress ในซีซั่นหนึ่งเลยก็ได้ซีซั่นหนึ่งก็สนุกแล้วก็ ก็อย่างนั้นเนาะ ก็จบที่ เหมือนกับตอนเริ่มภาคว่าลอนเตอร์ตอนเริ่มซีซั่นว่า do you want the power นะก็จบเหมือนกันนะ do you want the power แต่คราวนี้คือกระจายไปทั่วโลกนะครับ ซึ่ง ซีซั่นหน้าถ้าให้เดา อย่างที่คุณพ่อคุณพ่อยังจะฟันธงอยู่ไว้ว่า อ่าเมงุคุณพ่อเดาว่าเมงุน่าจะยังจะเข้ายูนิฟอร์เมอร์แน่ๆ เราอาจจะได้เห็นแมกโนเลียมาร์คหรือเปล่าแล้วต้องให้ใครมาตี ต้องให้ดันจิมาตี ตีให้หน้ากากหลุดอีกคนนึงนะ ก็ ที่เหลือคุณพ่อเดาไม่ออก อ่า พวก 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 nation เหลืองอ่ะ คือเดาไม่ออกว่าจะให้ใครมาใส่หน้ากาก เพราะว่า จริงๆโทยะก็น่าจะโดนนะแบบ เพราะว่าตอนนี้โทยะมันกลับมาญี่ปุ่นแล้วใช่ไหมแล้วมันแยกกับยูยูเลย แล้วมัน คือมันไปหาพี่โล้นเลย ซึ่งมันอาจจะ คือด้วยความที่โทยะมันหัวอ่อนด้วยเนาะแล้วก็ เคยเป็นคนคลั่งการ์ดมาก่อน แล้วก็แบบ แพ้ตอนนี้คือแพ้รัวๆด้วย ก็ มันน่าจะ น่าจะเข้าใส่หน้ากากได้ง่ายๆหนึ่งคนหรือเปล่า เพราะว่ายูสมันไม่น่าใส่ปะยูสมันน่าจะเป็นคนที่ไม่ใส่หน้ากากเพราะว่ามัน มันแพ้ให้หน้ากากมาสองครั้งแล้วมันคงไม่ใส่หน้ากากแล้วแหละ ดูจากสภาพอะ นั่นแหละเนาะก็เพราะว่าตอนนี้มันเหลือแค่แคนเหลืองที่ยังไม่มีใครใส่หน้ากากเนาะ โอเคก็จบซีซั่นไปแบบ เจ๋งค่อนข้างเจ๋ง ถึงแม้ว่ามันจะต่อซีซั่นหน้าก็ตามซึ่งคุณพ่อก็ทำใจไว้แล้วว่ามันต้องต่อซีซั่นหน้าแน่ๆเพราะว่าในเรื่องมันเหลืออีก อีกกระบุงนึงอ่ะเยอะเยอะจะจัดอ่ะคือแบบไม่มีไม่มีทางยัดพอมาในตอนสองตอนแน่นอนนะครับ ก็ ไว้รอชมกันอีกทีนึงน่าจะสักสามสี่ห้าเดือนนะก็ประมาณเดือนเจ็ดนะ ที่จะได้ชมซีซั่นซีซั่นสามของ WillDress นะฮะ ก็ถ้าถึงตอนนั้นก็อาจจะยังกลับมาคุยกันหลังดูต่อนะครับ วันนี้คุณพ่อไปแล้วนะฮะ ดูเสร็จแล้วคอมเมนต์ข้างล่างได้เหมือนเดิมนะครับ วันนี้พ่อไปแล้วนะฮะ สวัสดีครับ